หนูน้อยหมวกแดง เวอร์ชั่นนิทานเด็ก วันหนึ่งคุณแม่วานให้หนูน้อยหมวกแดงเอาของไปให้คุณยายซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ก่อนออกเดินทางคุณแม่ได้บอกให้เธอระวังหมาป่าที่อยู่แถวนั้น ระหว่างทางเธอได้พบกับหมาป่าที่ปลอมตัวมาเพื่อหลอกล่อหนูน้อยหมวกแดงต่างๆนานา และพอหมาป่ารู้ว่าเธอกำลังเดินทางเพื่อไปหาคุณยายจึงล่วงหน้าไปดักรอยังบ้านหลังนั้น เพื่อจับคุณยายกินและปลอมตัวเป็นคุณยายรอหนูน้อยหมวกแดงมาถึง ซึ่งเมื่อเธอเดินทางมาถึงหมาป่าก็ได้พยายามออกอุบายให้เธอเดินเข้ามาใกล้ตนเพื่อจะได้จับกินได้สะดวก จนในที่สุดหมาป่าก็จับเธอกินลงท้องไป โชคดีที่มีช่างตัดไม้ผ่านมาช่วยได้ทัน โดยการใช้กรรไกรตัดไปที่ท้องของหมาป่าและช่วยเธอกับคุณยายออกมาได้ นี่ขนาดเป็นนิทานเด็กแล้วตอนท้ายก็ยังโหดอยู่เลย แล้วถ้าเป็นเวอร์ชั่นนิทานกริมนี้จะขนาดไหนกันนะ เวอร์ชั่นพี่น้องกริม จริงๆแล้วเวอร์ชั่นที่แพร่หลายในปัจจุบันของเรื่องนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชั่นที่พี่น้องตระกูลกริมได้แก้ไข และแต่งใหม่ให้เหมาะกับเด็ก มิน่าถึงยังโหดอยู่ ซึ่งเนื้อเรื่องเก่าก่อนที่จะแก้ที่สองพี่น้องได้แต่งไว้มีดังนี้ หลังจากที่หมาป่าได้ฆ่าคุณยายแล้ว มันได้ควักเอาไส้และเครื่องในมาประดับบ้าน และนำเลือดของคุณยายมาให้หนูน้อยหมวกแดงดื่ม หลังจากนั้นก็ได้บอกให้เธอถอดเสื้อผ้าออกและพาขึ้นเตียงเพื่อข่มขืนก่อนจะจัดการกินตับของเธอในที่สุด